สาวดังขอพูดตรงๆ วิวาห์สามีพันล้านแล้วลาวงการเลยจริงดิ เป็นเจ้าสาวเต็มตัวแล้วสำหรับนัตตี้นันทนัท ฐกัดกุล ที่ไม่นานมานี้เธอเพิ่งเข้าพิธีวิวาห์กับสามีดีกรีเจ้าของโรงงาน 3,000 ล้าน แมนณัฐภูมิ เหล่าเสถียรวงศ์ท่ามกลางบรรยากาศงานวิวาห์อบอวลไปด้วยความโรแมนติก ความสนุก และซึ้งสุดๆ ร้องไห้กันแทบทั้งงานเลยทีเดียว หลังวิวาห์เป็นภรรยาพันล้านแบบนี้ เรื่องงานในวงการว่ายังไงเอ่ย ล่าสุดสาวนัตตี้ก็ได้เปิดใจบอกว่า ไม่ลาค่ะ ทำงานก่อน ทำอีกยาวๆเลยแน่นอน มีเพื่อนอีก2คน เราจะต้องทำอะไรหลายๆอย่างไปด้วยกัน หลายโปรเจกต์มากมายกำลังมา กอดกัน3คนไม่ให้ไปไหนทั้งนั้น